โอ้โห หน้าแบบฉ่ำเวอร์
ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินดอนเมืองนะคะ รอเช็คอินกระเป๋า ซึ่งตอนนี้คนอยู่ที่ดอนเมืองประมาณ 88 ล้านคนนะคะ 80 ล้านคนเป็น NCTzen ค่ะ
สีน่าจะฝั่งนี้เอ้ย ไม่รู้อ่ะแป๊บนึงนะ AK นี่ปะ Open อ๋อ อุ้ยหน้าแบบพอสอจีนเวอร์
โอเคเดี๋ยว เราจะ boarding ตอน 7:55 เดี๋ยว 7:30 ก็ได้ เดี๋ยวเข้า gate ตอนนี้เป็นเวลา 6:14 เฮ้ย 6:14 เดี๋ยวไปหาข้าวกินกันก่อน
Let's go. วันนี้เอาน้องจอปูมาด้วยหนึ่งอัน แล้วก็ น้องไวไว หนึ่งอัน แล้วก็ นี่ แล้วก็มีการ์ดน้องแม็ก หมดแล้ว สำหรับวันนี้
โอ๊ยไม่ได้เปิดไมค์แป๊บนึง โอ้โห หน้าเพื่อน cool tone แบบ ไอ้เหี้ยโตอิน
ขาวเวอร์แบบขาวแบบเวอร์เวอร์เลย
มึงก็ cool tone โพส
กินข้าวเสร็จแล้วครับผม จริงๆพออยู่นอกกล้องอ่ะก็จะมีเรื่องพูดเยอะแยะแต่พอ เอากล้องมาจับตัวเองปุ๊บ กูไม่มีอะไรจะพูดเลยเนี่ย ทำไมในกล้องมันดูแบบไอ้นี่จังวะ
ก็มึงปรับกล้องซะแบบ
มันไม่ได้ปรับเลยอันเนี้ย
หรอ
ใช่ มันไม่ได้เหมือนในรูป
ไม่ได้ปรับสีหรอ
ไม่ได้ปรับสีเลย เข้ามาแล้วเรียบร้อย โอ้โห
โอ้โห
วันนี้คือแสงไหนก็รอด แต่นี่ก็แสงแสบตาเกิน
ตอนวันทำงานตื่นเช้าขนาดนี้ไหมก็ไม่
ไม่ ตอนวันทำงานแต่งตัวขนาดนี้ไหมก็ไม่
ก็ไม่
เราจะแต่งตัวให้ใครดู ถามจริง
ถ้าไม่ใช่น้องดีมก็คือ
ถ้าไม่ใช่น้องดิมก็ไม่ได้เห็นกูในลุคนี้หรอก
พี่ไม่มีวันตื่นขึ้นมาอาบน้ำแต่งหน้าหรอกค่ะ
ใครจะบ้าตื่นตั้งแต่ตี 4
นี่ไง
boarding 7:55
คนบ้า
นี่คือแต่งแบบ แค่ชั่วโมงเดียวเองนะเนี่ย ยังสวยขนาดนี้ แต่หน้ากูฉ่ำมาก แต่อย่างน้อยเราก็ไม่ต้อง ขึ้นรถบัสแหละ เพราะว่าเรา
รู้ได้ไงวะ รู้ได้ไงว่าไม่ต้องขึ้นรถ
ก็เราเป็น AK ไง ไม่ใช่ FD ถ้า FD ก็ลงข้างล่าง แปลว่าคือถ้าสมมุติว่า
แต่ FD มันเป็นของไทยมาไอไทย
เรา
เอเชีย แต่ตระกูลอื่นมันจะเป็นของประเทศนั้นๆเอเชียใช่ปะ
ใช่ ถูก อันนี้ของเราอ่ะเป็นแอร์เป็นแอร์เอเชีย
มาเลเซีย มาเลเซียแอร์เอเชีย
เราเป็นแอร์เอเชียไม่ใช่ไทยแอร์เอเชีย โอ้ย อยากอวดเล็บ
อยากวาดเล็บ
<laughs> อยากอวดเล็บ
แม่ค้าทำเล็บ ไม่บอกพิกัดนะคะเดี๋ยวร้านเจ๊ง
ใช่ ไอ้ร้าน ไม่มีร้านด้วย มาถึงแล้วครับผม
ถึงมาเลเซีย ก็ delay ประมาณครึ่งชั่วโมงที่ไทย
ฮัลโหล
ชีวิตมีแต่คอนเทนต์
เออ วันนี้กูหลายรอบเลยนะ ตั้งแต่ boarding pass ตกชามก๋วยเตี๋ยว เสร็จแล้วอ่ะ เข้ามาในหูฟังกูตกในเครื่องบินอีกโอ้ยกูต้องเอาตีนเขี่ยหามานี่อีก QR code ไม่สมบูรณ์ เข้ามาไม่ได้ เราก็มันสายอารยธรรมไงก็คือถ้าติ๊กไม่ได้ก็เดินเข้าไม่ได้
ถูก
แต่คือพอไปถามพนักงานปุ๊บพนักงาน ทำ
ครับครับ
โอ้ย รถออกตอน บ่ายโมง40 PM แพลตฟอร์มเป็น B6
สายประหยัดก็ควรมา เพราะว่ามันราคาแค่คนละ16 ริงกิต
ว้าว16ริงกิต
ตกประมาณเท่าไหร่วะ 7.7ค่าเงินที่แลกมา
7.71
100กว่าบาท
ว้าว
แต่ถ้าไปรถไฟฟ้าความเร็วสูงคนละ400กว่าบาท จะมีรอบมันจะมีให้จองออนไลน์ด้วยเพราะฉะนั้น รอบรถแต่ละรอบอ่ะถ้าเกิดว่าเรามาถึงตรงเนี้ยบ่ายโมงใช่ไหมเราอาจจะไม่ได้ใช่รอบไม่ได้ไปรอบบ่ายโมงเพราะว่ารอบบ่ายโมงอาจจะเต็มไปแล้วอะไรประมาณนี้เพราะว่าสายอารยธรรมื
เออ อ ม
สายชิลสายประหยัดก็คือ เสีย100กว่าบาทกับการมารอ40 นาที คุ้มไหม
อืม
คิดเอาละกัน
จริงๆถ้าอยากกลับเร็วๆก็ไป รถไฟ
รถไฟก็ได้หรือว่าหาดแก๊ปก็ได้ถ้ามี
เพราะ อืม
ถ้ามาสามคนก็คือหาดแก๊ปจะถูกกว่า
ก็ถูก
เพราะแก๊ปมันก็ประมาณ
50
50-60 ลิง
อืม แต่อันนี้คือ
เรามีเวลา
มีเวลาหน่อยก็เลย รอไป แต่ตอนที่เราจองอ่ะมันก็เกือบเต็มแล้วเนาะ
ใช่
ก็ดีที่ว่าได้แบบว่าได้ที่นั่งติดกัน
ดีไหมไม่รู้เพราะครูก็ดูไม่เป็น <laughs> มันบอกว่าว่างสองแต่ก็เห็นจิ้มที่นั่งได้ตั้งหลายที่
ก็บี ก็กูที่กูจิ้ม 27 28
ใช่แต่มันก็มีจิ้มข้างหลัง ข้างหลังเราก็มีจิ้มได้อีกไงแบบ available สองกูก็งง
ของเราจะอยู่ตรง นี้ KL Central B6 ก็ยังอยู่ในเวลาอยู่ณตอนนี้
สนามบินอู่ตะเภาชลบุรี เหมือนมาเที่ยวใต้
น่าจะแบบว่าอารมณ์แบบพังงาอารมณ์แบบ
ตอนนี้เรากำลัง นั่งรถทัวร์ไปสุราษฎร์
อันนี้ไม่ได้ feel แบบว่ากลับชัยภูมิแล้วนะ ได้ feel แบบไปภาคใต้ แต่คือของอินโดอ่ะเหมือน feel กลับบ้าน
เอออินโดแบบทุ่งนาเป็นทุ่งนาไปเลย อันนี้สวนปาล์มมาเลเซียจะเป็นสวนปาล์มไปเลย เรากำลังเดินทางไปที่ สถานีมัสยิดจาเมกนะคะ ใช่ป่าวะ
ไม่รู้ไม่เคยจำได้เลย
โอเคการ์เด้น มัสมัสมัสยิด จาเมก
นี่ไง
LRT
อืม
เดิน
อุ๊ย อากาศแบบน่ากลัวมาก แป๊บนึงนะ ขอถ่าย โอ้โห ตอนอยู่เมืองไทยก็คิดว่าแบบหนาวๆนะ อากาศน่ากลัวเบอร์ อ่ะ
ยังซ่อมไม่เสร็จ เห็นเขาแบบซ่อมเป็นแบบ
อ่ะไป โอ้ดูอากาศดิ ไปวัดนี่คือฝนตกแน่เลยว่ะกว่า เดี๋ยวที่พัก โอ้ รอดูสภาพ
รอเช็คอินไม่รอแม่บ้านเช็คห้องก่อนเขาบอกว่ารอ housekeeping เช็คห้องก่อนว่าพร้อมไหมเพราะว่าเราจองมาห้องสามคน
แต่ตอนนี้มันบ่าย 3แล้วป่ะมันก็ต้องควรที่จะพร้อมแล้วนะ
บ่ายสามครึ่ง ปกติห้องสามคนเขาแบบไม่ค่อยมีคนมาพักไง เออมันเป็นปกติปกติเขาจะ
ปกติเขาเก็บมัดจำห้อง
เก็บ ใช่รอบที่แล้ว
หรือว่ามันรวม
พ่อใหญ่อันนั้นก็เก็บ
ก็ไม่นะ
อืม
50เนี่ยรอบก่อนใช่ไหม
ใช่แต่ก็ได้คืนตอนเช็คเอาท์
โอ้โห
มันติดเลย
ติดยังอ่ะ
ติดแล้วมั้ง นี่ โรงแรมเก่า
น่ากลัวอย่างนิกกี้
คืนละ2,200
มึงอันนั้นก็2,200ค่ะ
2,200มัน
ก็ยังดีที่เป็นดิจิต แกะดิ เออ เออ เอาละ หาขวงเลย มา เราจะทำการเลือกเตียงกันมันมีเตียงเดี่ยวแล้วก็เตียง
เตียงคู่เหมือนเดิมเหมือนทริปสิงคโปร์
เหมือนเดิม 1 2 3ฉุบ
หนึ่งสองสามฉุบชนะได้
หนึ่ง ชนะได้นี่ไปเลย
ได้เตียงเดียว
ใช่ โอเค1 2 3 1 2 3กูอีกแล้ว
หนึ่ง
มารีวิวห้อง อันนี้เป็น โต๊ะเครื่องแป้ง มีแอร์ นี่เป็นเตียงเดี่ยวแล้วก็เตียงคู่ มี ปลั๊กหนึ่งที่ อันนี้เป็นรีวิวห้องน้ำ
ไม่ได้แยกโซน
ห้องน้ำไม่ได้แยก โซนแห้งกับโซนเปียก แต่ก็ใหญ่ใหญ่แบบใหญ่ มากๆดู
ของลอง KFC มาเลเซีย
จริง เป็นข้าวอ่ะ ไม่รู้ว่าอะไร
ถ้ามึงอยากกินข้าวเอง
ไม่รู้จะเลือกอะไรมันดู
21.5%
ไม่มีอะไรน่ากินเลย
165 จะตัดบัตรน่าจะประมาณ170
20ของกู20พอดี เป๊ะ20พอดีได้ไงวะ
ก็มึงแอดอันนั้นน่ะ
ไม่หมายถึงว่า
นี่ไงรายการ99.9
เพิ่มมาด้วย20ริงกิต
เขาบอกว่ามันบดมาเลยอร่อย
กลิ่นแรงอยู่นะ
ก็มันบดอ่ะ รสชาติไงวะ
อันนี้คืออะไร
โคสลอ ทีไฟไฟ
อ๋อ โถ อันนี้มีซอส มี3ซอสอะกี้
อย่างละหนึ่ง
อันนี้ได้ไหม
มึงหลอดอยู่ไหน ต่างกันยังไง
ไม่รู้ ก็อย่างละหนึ่ง
มึงเอามาอะไรเยอะเลย
ก็คนละอันไปเลย
มันเหมือนกันไหม
ไม่เหมือนดิ
อันกลางไม่มี อันเนี้ยไม่มี
อันกันไม่มีหรอ ว้าว มีข้าวไก่ มีอันนี้ แล้วก็มีโค้กให้
เป็นรสชาติที่ไม่มีที่ไทยเพราะว่า โอเคกูคนไทย
โอ๊ะ โอ๊ะ เป็นข้าวไก่ แล้วก็มีเฟรนช์ฟราย เฟรนช์ฟราย3ลิง ถูกมาก
ที่ไทยเท่าไหร่49 บาท
เออ ที่ไทยแบบเนี้ย 69ค่ะ
ข้าวคำนามไม่สั่งไม่ไก่รส
โอ้ กลิ่นน่าอร่อยอยู่นะ เซฟสุดก็คือกินไข่ค่ะ ลองชิม ไข่
ซอสแปลก
ซอสหวานมาก อันไหนแปลก หวานอ่ะ
เหมือนกันไหม
แต่อันเนี้ยน่าจะคุ้นชินกับปากคนไทยมากกว่า
ใช่ไหมซาปิศรีราชา
ไม่ใช่ แต่มันเขียนว่าซอสไทยอ่ะ
ศรีราชา
ไม่ใช่ของไร ของอะไรสักอย่าง แต่ข้าวก็เหมือนคนไทยอะนะ My hand
ว้าว
ฝนตก ตอนนี้อยู่ที่
มีที่นี่
<laughs> ตอนนี้อยู่ที่ ตึกแปด แต่ ฝนตก โอ้ my god
อยากเห็นตึกแฝดไหมคะ หนึ่งสองสาม
<laughs> คนดูเวียนหัวเชื่อกูไหม
ฝนตก
ฝนตก
คนมีกรรมเวอร์
โอ้
ฮัลโหล
ปะ กลับเถอะครับผม
ถือขยะกลับบ้าน
ไม่ ขึ้นแบบมีอารยะ
อารยาแปลว่าอะไร อารยาไม่ได้ฆ่า
อุ๊ย กางเกงเปียก ถ่ายคอนเทนต์แล้วเรียบร้อย เพราะฉะนั้นคือไม่มี vlog ใดๆทั้งสิ้น เพราะว่ามัวแต่ถ่ายคอนเทนต์กัน เท้าลื่นนะทำไงดี
เช็ดรองเท้าให้ดี
ไม่อยากไม่กำลังจิกเท้าอยู่เพราะว่า ถ้าปล่อย <laughs> เท้าไป ตามจังหวะการเดินอะรองเท้าขาดแน่ พรุ่งนี้กูจะไม่มีใส่ เพิ่งซื้อมาก็คือ จะเปลี่ยนเลยไม่ได้ ธงอาเซียนวะ ทำไมเราเดินมาไกลจังเลยนะ
ข้ามถนนตรงนี้ใช่เหรอ
ใช่จ้ะ กูก็ว่าอย่างนั้นแหละ กูก็ว่าอยู่ทำไมแบบว่าเราเดินไกลกันจังเลย เขาบอก stop ตรงนี้นะ Wait เขาบอกว่า อุ้ย หน้าแบบ เฮ้ยเธอหิมะ เคยเห็นหิมะไหม
เฮ้ย
อ๋อ Please เอาไม่เดินเหรอคะ ตอนที่เขาให้เดินไม่เดิน เฉาะ ตอนนี้เขาให้หยุดไม่หยุด อู้หิมะตก เดี๋ยวจะพาไปดูหิมะตกของมาเลเซีย อู้ เห็นไหม
หนูก็น่าที่แบบนุ่นจ้า
เดี๋ยว สวยดิ เท้าเลื่อน แย่เท้าลื่นมาก ไม่รู้
เอาตีนเส้นกับไฟกางเกงในบอก
แป๊บหนึ่ง
หรือว่าต้องใส่กางเกงกับ